สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอาดวงอาทิตย์ยามเย็นนะคะ แถวบ้านแม่ส้ม มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวยมากอันนี้ที่เห็นอยู่มุมมุมนี้คือ เด็กหญิงช้อนทองมีสีนะคะ หลังจากพาชมพระอาทิตย์ยามเย็นแล้ว เราก็พากันไปเก็บผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งที่มันขึ้นเองนะคะ แต่ไม่ใช่ผักบุ้งนานะเพื่อนๆ เป็นผักบุ้งที่ขึ้นอยู่ริมถนนแบบนี้อยู่หน้าเซเว่นจ้ะ แม่ส้มนะสายเก็บผักเก็บได้ทุกที่จ้ะเก็บทุกที่เก็บไปเถอะ และเอาไปล้างทำความสะอาดนะคะ เก็บได้ทุกอย่างผักปลอดสารพิษฟรีด้วยจ้าไม่รู้ว่าใครปลูกไว้หรือเปล่านอกจากเก็บข้างๆเซเว่นแล้วเราก็เดินมาเก็บ ข้างหน้านะคะ มีร่องรอยนะคะ คนที่เขามาเก็บไว้ คนเดิมเนาะเขาคงเห็นแล้วก็มันมือแบบแม่ส้มนี่แหละ เพราะว่ายอดมันงามมากๆ ก็ขอเก็บซะหน่อยกันละกัน พอหลังจากนั้นนะคะ ก็มาเก็บฝักกระถินจ้า มาเห็นต้นชูรสบ้านเพื่อนอ่ะก็เก็บไปอีกสิจ้าจะรออะไรเนาะกินแล้วมันอร่อยดีนะคะ มีประโยชน์ด้วยจ้าเพื่อนๆ กลับบ้านมาก็จัดการต้มลอกบงลอกใบอะไรให้เรียบร้อย และก็ต้มไปเลยจ้าผักชูรสนี่ต้องต้มให้สุกนะคะ ไม่งั้นเขาจะมีไซยาไนด์จ้า อันนี้ล้างพริกล้างพริกล้างกระเทียมล้างหอมแดง เตรียมเอาเอาไว้ค่ะลำดับแรกนะ วันนี้ขอกินไข่ดาวจ้า ไข่ดาวลูกกำลังน่ารักพอดีคำ ดาวไปจ้ะ อันนี้ไข่เขายังใหม่เนาะสวยมากๆเลยอะแม่ส้มชอบชอบไข่ที่เป็นแบบนี้มากๆเลยค่ะ แบบ คือพอทอดออกมาแล้วไข่ขาวเขาจะยังสวยๆเนี่ย แสดงว่าไข่ที่เราได้มาเป็นไข่ใหม่นะคะเพื่อนๆ ดูสิ น่ากินจัดไปสี่ฟองแบ่งให้ยายจุกหนึ่งฟองค่ะ เอาพริก เอาหอมแดง เอากระเทียม มาโขลกใส่เกลือใส่ผงชูรสจ้าโขลกไปวันนี้ทำอะไรคะ อยากกินน้ำพริกปลาทูค่ะ แต่ว่าปลาทูไม่มีผ่านเซเว่นเราจัด ปลาทูน่าวันนี้ขอเสนอเรียกปลาเมนูนี้ว่าน้ำพริกปลาทูน่าจ้ากับผักบุ้งหน้าเซเว่น <laughs> ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ปรุงรสชาติตามชอบค่ะ แม่ส้มชอบกินเผ็ดชอบกินเปรี้ยวก็จะเติมมะนาว แล้วก็เติมพริกป่นลงไปนะคะ มะนาวใช้ประมาณสองลูก มะนาวนี้ได้มาจากบ้านอของตาค่ะ ตาของลูกแม่ส้มนะคะ ตานา เสร็จเรียบแรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โรย ผักกระถิน เม็ดกระถินจ้า นี่จ้า เก็บมาเองเหมือนกันนะ น่ากินมาก น้ำพริกของแม่ส้มยังไม่เผ็ดความ ยังไม่จบความเผ็ดแค่นี้นะคะ อ่ะ ตามด้วยเมนู ผัดกระเพราค่ะ วันนี้ใช้พริกแห้งนะคะ แล้วก็ใส่พริกแห้งกระเทียมลงไปผัดพอกับน้ำมันพอนิดหน่อย แล้วก็ใส่เครื่องในเป็ดลงไปจ้า ตามด้วยน้ำล้างครกเหมือนเดิมเลย ต่อด้วยซีอิ๊วดำผงปรุงรส แล้วก็แม็กกี้ซอสจ้า วันนี้ความเผ็ดในความเผ็ดนะคะ เครื่องในเป็ดนะคะ ใส่ลงไปสาดใบกะเพราลงไปเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับผัดกะเพราแล้วก็น้ำพริกปลาทูน่าไปกินข้าวกันนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้แม่ส้มทำ น้ำพริก น้ำพริกปลาทูค่ะ น้ำพริกปลาทูน่านะคะ เอ่อ อยากกินเนาะ แต่ว่าปลาทูมันไม่มี เราก็ใช้ปลาทูน่าไปเลยค่ะ และอันนี้ก็เป็น ผัดกระเพรา เครื่องในค่ะ เครื่องในเป็ดเนาะ แล้วก็นี่จ้ะ เอ่อ ข้าวไข่ดาว สามฟอง ไข่แบบใหม่มาก อยากกิน มาหาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกันนะคะ เริ่มต้นจากการ กินไข่ก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวแม่ส้มขอเอา แม็กกี้ เหยาะเยาะ เหยาะเหยาะหน่อย หอม มา ไข่กำลังพอดีคำ อื้อหือ ไข่แดงหายอ่ะ อร่อย นี่ผักบุ้ง ผักบุ้งหน้าเซเว่นค่ะ ไม่ใช่ผักบุ้งนา อืม หืม หวาน ต้นชูรสค่ะ หน่อไม้ อร่อยหวาน กะเพราเครื่องใน เป็ด อืม อืม อื้อหือ กลิ่นพริกไทยชัดมากค่ะ คำนี้กะเพราจุกๆไปเลยค่ะ So spicy ค่ะ อืม ไข่ดาวเด้งๆ อืม กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มนะคะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ